BEINGISAN ตอนนี้นำท่านผู้ชมมาเลาะตลาดพันดอนครับ บ้านพันดอนเป็นตำบลหนึ่งในเขตอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี มีเรื่องเล่าที่ไปที่มาเกี่ยวกับชื่อบ้านนามเมือง เพิ่นเว้าไว้ว่าแต่ก่อนบริเวณแถวนี้เป็นที่ดอนหรือว่าที่เนิน เอิ้นตามภาษาชาวบ้านก็คือเป็นโคกนั่นแหละครับ มีอยู่หลายโคกหลายเนินใกล้กันกับบริเวณหนองหานน้อยกุมภวาปี แล้วก็มีไม้เบญจพรรณเนี่ยเกิดอยู่เต็มดงดอนล่ะครับ ผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณรอบๆกะบ่มีไผกล้าย่างกายเข้ามาในแถบบริเวณแถวนี้ เพราะว่าย้านกลัวต่ออาถรรพ์ของป่า จนกระทั่งได้มีกลุ่มพรานใจกล้ากลุ่มหนึ่งครับ เพิ่นได้เข้ามาหาของป่าและกะจับจองที่ดินที่ทำกิน สร้างที่พักที่อยู่อาศัย จากนั้นก็ได้มีผู้คนอพยพตามเข้ามาอยู่เรื่อยๆ จนเกิดเป็นหมู่บ้าน เพิ่นก็ได้พากันตั้งชื่อบ้านตามลักษณะของบริเวณรอบๆนั่นแหละครับ ที่ปรากฏเป็นดงเป็นดอนอยู่มากมาย เรียกว่าบ้านพันดอน หรืออีกในหนึ่งบ้านพันดอนนี่ได้ชื่อมาจากนิทานเรื่องผาแดงนางไอ ตอนที่พญานาคปลอมเป็นท้าวพังคีกระหอกดอน ขึ้นมาเบิงบั้งไฟที่เมืองเอกชทีตานคร พร้อมด้วยบริวารที่แปลงกายเป็นนกกา แล้วก็บินตามกันมา เมื่อมาถึงยังบริเวณแถวนี้ก็ได้ดันด้นเลาะดอนเลาะป่าเป็นพันๆดอน กว่าสิไปถึงเมืองเอกชทีตานคร ก็เลยเป็นที่มาของชื่อบ้านพันดอนจนเท่าซุมื้อนี่แหละครับ อันนี้คือที่ไปที่มาของชื่อบ้านนามเมืองเพิ่น ในช่วงการจัดตั้งอำเภอกุมภวาปี ในปีพ.ศ. 2440 ได้มีการแบ่งการปกครองออก มาเป็นตำบล นำกัน5ตำบล ก็คือตำบลปะโคตำบลพันดอน ตำบลอุ้มจานตำบลตูมไต่แล้วก็ตำบลแช่แล่ โดยในอดีตที่ว่าการอำเภอกุมภวาปีนี่ตั้งอยู่ที่บ้านน้ำคอง ตำบลพันดอน แต่ต่อมาได้ย้ายที่ว่าการอำเภอจากที่ตั้ง ไปตั้งที่บ้านดงเมืองหรือว่าบริเวณบ้านตูมไต่ในปัจจุบันนี่ครับคนในพื้นที่เพิ่นก็สิเอิ้นเมืองใหม่นะครับส่วนบ้านพันดอนนี่ หรือว่าตลาดพันดอนนี่เพิ่นก็สิ ฮู้หรือว่าเอิ้นกันในคนท้องถิ่นว่าเมืองเก่า หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ในช่วงปีพุทธศักราช 2475 เพิ่นได้มีลำดับเหตุการณ์เกี่ยวกับตำบลพันดอนไว้ว่า เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2499 ได้จัดตั้งสุขาภิบาลพันดอนขึ้นในท้องที่บางส่วนของตำบลพันดอน วันที่ 4 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2507 ได้ตั้งตำบลเสือเพ้อขึ้น โดยแยกออกมาจากตำบลพันดอน วันที่ 3 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2515 ได้มีการขยายเขตสุขาภิบาลพันดอนจาก 6 กิโล เป็น 7 กิโลเมตรเศษ ต่อมาวันที่ 11 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2525 ได้ตั้งตำบลผาสุกขึ้นโดยแยกออกมาจากตำบลพันดอน วันที่ 25 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2548 ได้มีการกำหนดเขต ตำบลในท้องที่อำเภอ กุมภวาปีโดยให้ตำบลพันดอนมีเขตการปกครองร่วม 20 หมู่บ้าน ก็คือบ้านพันดอน หมู่ที่ 1 บ้านพันดอนหมู่ที่ 2 บ้านหนองเพิงหมู่ที่ 3 บ้านว่าปีหมู่ที่ 4 บ้านน้ำคองหมู่ที่ 5 บ้านผือหมู่ที่ 6 บ้านพันดอนหมู่ที่ 7 บ้านกงพ่านหมู่ที่ 8 บ้านหน้าหนองทมหมู่ที่ 9 บ้านคำเจริญหมู่ที่ 10 บ้านดงแค้นหมู่ที่ 11 บ้านดอนแค้นหมู่ที่ 12 บ้านกงพ่านหมู่ที่ 13 บ้านหนองศรีเจริญหมู่ที่ 14 บ้านน้ำคองหมู่ที่ 15 บ้านน้ำคองหมู่ที่ 16 บ้านไม้คำเจริญหมู่ที่ 17 บ้านหนองอุดมหมู่ที่ 18 บ้านผือหมู่ที่ 19 แล้วกะบ้านพันดอนหมู่ที่ 20 ครับได้ นำบริบทของตลาดพันดอนพร้อมด้วย ความเป็นไปเป็นมาของชุมชน นะครับมาเว้ามาเล่าสู่พี่สู่น้องแล้วก็ สิได้อำลาพาจากไว้พบไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ